จากกระแสการตอบรับของรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่มากขึ้น ความนิยมของรถอีโคคาร์เริ่มหดหาย และลดลงไปมากขึ้นทุกวันจากขุมพลังเครื่องยนต์ที่เป็นสันดาปภายในอย่างเบนซิน หรือแม้แต่ออปชั่นและฟังก์ชันที่เริ่มลดทอนความล้ำสมัยลงมาต่อให้ราคาจำหน่ายถูกลงมากเท่าไหร่ ก็ไม่สามารถต่อสู้รถไฟฟ้าจากแดนมังกรไปได้มากนัก เพราะเชื่อว่าพวกเขาต้องการรถที่มีฟังก์ชันมากขึ้น และจัดโปรสงครามราคาเพื่อดึงดูดความสนใจจากยุคเปลี่ยนผ่านที่เริ่มหันมาใช้รถไฟฟ้าประเภทนี้มากขึ้น แต่เชื่อไหมรถอีโคคาร์ซีดานที่เป็นเบอร์หนึ่งต้นๆกลับมียอดขายที่สูงกว่าคู่แข่งหลายเท่าตัว และสามารถแข่งขันสูสีกับรถไฟฟ้าไปอีกระดับหนึ่งก็คือ Toyota YARIS ATIV ทำไม ATIV ถึงขายดีนั้นเพราะมิติตัวรถที่มีความกว้างและยาวที่สุดในตลาด คนส่วนใหญ่ต้องการรถซีดานที่กว้างขวาง แต่ต้องไม่มากจนเกินไป และสามารถเลี้ยวในรัศมีที่แคบได้ ในราคาที่สามารถจับต้องได้ไม่ถึง เจ็ดแสน และถ้าให้เปรียบเทียบกับ Corolla Altis ที่เป็นเซกเมนต์เหนือกว่า ATIV ก็จะใกล้เคียงกันไม่มากนัก ต่อมาคือออปชั่นความสะดวกสบาย ซึ่ง ATIV จัดเต็มสุดในคลาส ซึ่งพวกเขาต้องการออปชั่นที่ครบ แต่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน เช่น จอสัมผัสที่ติดตั้งทุกรุ่น และ Toyota Safety Sense ทุกฟังก์ชัน อาจต้องแลกมากับเครื่องยนต์เบนซินที่แรงเร็วสู้คู่แข่งไม่ได้ แต่อย่าลืมว่ามีกลุ่มลูกค้าหนึ่งที่ต้องการรถใช้งานราคาคุ้มค่า และบำรุงรักษาง่ายแบบฉบับเจ้าตลาด ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งไปโดยปริยาย ใครกำลังเล็งรอรุ่นไฮบริด หนึ่งจุดห้า ลิตร จาก Yaris Cross คาดว่าจะได้เห็นช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หลายคนก็ต่างรอรุ่นใหม่กันอยู่เป็นเวลานานมาก ซึ่งทำไมต้องรอนานขนาดนั้น อาจเป็นเพราะคนที่ซื้อ ATIV ไม่ได้เน้นเครื่องยนต์ที่เวอร์วังขนาดนั้น และต้องการค่าบำรุงรักษาง่ายมากกว่า หรือคนที่อยากได้ไฮบริดยังไงก็หันไปเลือก Yaris Cross แทน เพราะราคาตัวเริ่มต้นก็ไม่ได้ห่างจาก ATIV ตัวท็อปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามการมาของ ATIV เวอร์ชันไฮบริดเชื่อว่าต้องมีอะไรที่พิเศษมากกว่าแนะนำเครื่องยนต์ตัวใหม่แน่นอน อาจมีรุ่นพิเศษเพื่อเจาะกลุ่มลูกค้าแนวใหม่มากขึ้น แต่คาดว่าจะขายควบคู่กับเบนซินอีกตามเคย